นิสสันอัลเมร่า 1.0 Turbo ตัวปี 2020 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 6,600 บาทค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ไมล์ 75,852 กิโลเมตร แล้วก็ มองสตาร์ทอยู่ใส่ อ่ะ อยู่นี่ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาเพียง 359,000 บาท สนใจจอง add ไลน์หรือโทร 0812386699 ค่ะ